เขาว่าเอ้ยเนี่ย you นับถือศาสนาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออ ไม่รู้สิบางทีก็ไม่มีอ่ะแต่ว่า I นับถือโฮจิมินห์โฮจิมินห์เนี่ยก็คือเป็นเหมือนลัทธิหนึ่งแล้วนะคะในเวียดนามก็คือว่าเขามีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวประธานาธิบดีคนนี้ของเขามาก จนกระทั่งว่า ความเชื่อความคิดเรื่องโฮจิมินห์เนี่ยถูกเอาไปผูกกับความเป็นชาติของเวียดนามไปเลยนะคะก็คือพูดได้เลยว่าการที่เวียดนามมารวมกันได้เนี่ยก็คือการสร้างชาติของเวียดนามได้ก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าโฮจิมินห์ด้วยนะคะแล้วก็คือเหมือนช่วยกันสร้างชาติขึ้นมา แล้วถามว่าทำไมคนเวียดนามถึงขยันทำไมเวียดนามหลังๆมานี้ถึงถูกพัฒนาได้รวดเร็วเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว มาจากเพราะว่าแบบประธานาธิบดีคนนี้สอนมาว่าแบบเอ้ยเราต้องมีความขยันนะ เราต้องมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็สร้างความเป็นเวียดนามขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวียดนามก็เลยถูก push แล้วก็ตื่นตัวมากๆเลยหลังๆมานี้นะคะ ก็คือเป็น nationalism ด้วยในแง่หนึ่งนะคะสำหรับลุงโฮ หรือว่าโฮจิมินห์ นะคะแล้วเขาก็รักโฮจิมินห์มากคือเหมือนเป็น king ของเวียดนามเลยก็ว่าได้ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาเสียไปแล้ว แล้วก็ โฮจิมินห์เนี่ยจะไม่ได้ถูกนับถือในฐานะของ king แต่ว่าเป็นเหมือนพ่อค่ะ เป็นเหมือนพ่อที่แบบพ่อสอนลูกว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็แบบโอเคเนี่ยลุงโฮสอนเอาไว้ว่าทำแบบนี้ แล้วก็จะรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้สำหรับเรื่องของโฮจิมินห์
ครับผมก็ถ้าพูดถึงท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะครับก็อาจจะเดี๋ยวขอเสริมจากนักกี้สักนิดหนึ่งนะครับ ในมุมมองทางสังคมวิทยานะครับก็เคยมีนักสังคมวิทยาบางท่านนะครับที่กล่าวถึงท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์โดยนำมาเทียบเคียงนะครับซึ่ง สิ่งหนึ่งที่ในเลคเชอร์ที่เราไปฟังนะครับโดย lecturer ของชาวเวียดนามเนี่ยเขาได้นำเสนอมาก็คือเป็นที่น่าสนใจว่าอย่างที่นักกี้บอกว่า ในขณะที่คนบางคนเนี่ยในบัตรประชาชนเขาอาจจะมีศาสนามีอะไร ที่บอกไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้นับถือศาสนานั้นแต่ว่าเขานับถือท่านโฮจิมินห์ถึงขั้นที่ว่าถ้ามีแท่นบูชาเนี่ยนะครับจะมีพระพุทธรูปอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าต้องมีแท่นหนึ่งสำหรับท่านโฮจิมินห์นะครับในทางสังคมวิทยาเนี่ยก็มีท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์จากภาคสังคมวิทยาที่ไปกับเรานะครับก็ได้พยายามนำมาเทียบเคียงว่าเพื่อให้คนไทยเข้าใจง่ายๆเนี่ย ให้ลองนึกถึง การบูชารัชกาลที่5นะครับเสด็จพ่อร.5ของเราเนี่ยก็อาจจะคล้ายกันในเชิงที่ว่า ด้วยความที่ ตัวบุคคลเดียวเนี่ยครอง authority ทั้ง 3 แบบเลยนะครับแม็กซ์เวเบอร์เคยกล่าวไว้ว่าใน authority ทั้งหลายเนี่ยมันมี authority ที่แบ่งได้อยู่ 3 แบบนะครับก็คือเป็น charismatic authority เป็น traditional เป็น rational legal authority อะไรทั้งหลายแต่ทั้งหลายแหล่นะครับ 3แบบนี้นี่แหละที่ทำให้คนคนหนึ่งขึ้นมามีอำนาจมีบารมีจนทำให้ คนทั้งประเทศเนี่ย นำขึ้นหิ้งบูชานะครับก็อาจจะกล่าวได้ว่าถ้าจะกล่าวให้ง่ายขึ้นก็คืออาจจะเทียบเคียงได้ใกล้สุดกับการบูชาเสด็จพ่อร.5ของบ้านเรานะครับ ทีนี้จาก3ประเทศที่ได้พูดถึงกันมานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ดูจะไกลตัวของเยาวชนเราไปสักนิดนึงนะครับเราลองกลับมาดูในเรื่องที่ใกล้ตัวเรากันบ้างนะครับในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยได้ข่าวว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ใช่ไหมครับทีนี้อยากให้โฮปลองเล่าสักนิดนึงว่าเขาเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรแล้วมัน ส่งผลอะไรบ้างกับตัวเขานะครับ
ฮัลโหลโอเคคือต้องบอกก่อนว่าระบบการศึกษาปัจจุบันของฟิลิปปินส์เนี่ยมันเป็นแค่10ปีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนการศึกษาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์เลยทีเดียวแล้วถ้าเราวางการศึกษาผิดเนี่ยหรือว่ามันไม่แน่นพอเนี่ย ประชากรที่ออกมามันก็จะมีคุณภาพได้ ไม่มีคุณภาพมากพอถ้าไปเทียบกับประเทศในกลุ่มสมาชิกอื่นถ้าเราต้องเปิดประเทศขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ และผลกระทบที่มันตามมาจากไอการศึกษา10ปีเนี้ยก็คือ ในการสอบระดับต่างชาติต่างๆเนี่ย ฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะอยู่อันดับรั้งท้ายๆเลยแล้วก็ตามค่า mean ต่างๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ต่ำกว่า mean ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้กระทรวงการศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประธานาธิบดีเองเนี่ยจึงได้ออกนโยบายทางการศึกษาใหม่เป็น K-12 นั่นคือเป็นการเพิ่มอนุบาลขึ้นมาอีก1ปีแล้วก็เพิ่มมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นมาอีก2ปีเพื่อเป็นการแก้ปัญหา ด้านต้นๆอันนั้นนะครับแล้วก็แต่ทีนี้มันก็มีความขัดแย้งขึ้นมาว่า แทนที่จะไปเพิ่มปีการศึกษาเนี่ยทำไมเราไม่แก้ที่คุณภาพของการศึกษามากกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงบของรัฐเนี่ยที่ปันมาให้เกี่ยวกับด้านการศึกษาเนี่ยมันยังมีน้อยถ้าเทียบกับของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ โรงเรียนของรัฐเองเนี่ยก็จะมีห้องเรียนน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้แต่ละห้องเนี่ยต้องจุนักเรียนประมาณ 50-60 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมากเกินไปสำหรับการที่ครูจะดูแลแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอะไรเงี้ยครับรวมถึง facility ต่างๆของโรงเรียนเนี่ยมันยังล้าสมัยแล้วก็มันยังขาดอยู่มากอะไรเงี้ยครับรวมถึงค่าเบี้ยเลี้ยงของอาจารย์เองเนี่ยซึ่งมันยังมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้อาจารย์เนี่ยขาดแรงจูงใจในการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะนำความรู้นี้มาพัฒนานักเรียนของตัวเองให้มีคุณภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นการเพิ่ม2ปีอันนี้ขึ้นไปแทนและ2ปีนี้เนี่ย มันเป็น2ปีที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ย ได้ เรียนรู้วิชาตามความถนัดมากกว่านะครับเป็นการเพิ่ม skill ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนจบไปจากม.6 แล้วเนี่ยคือเขาสามารถหางานทำได้เลยคือไม่ต้องไปศึกษาในระดับอุดมศึกษาหรือว่าต่อป.ตรีต่ออะไรเงี้ยครับ และอีกอย่างที่มันน่าสนใจของประเทศเขาคือว่าการศึกษาของเขาเนี่ยมันเป็นระบบ bilingual หรือว่าทวิภาษามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมากรวมทั้ง เขาเคยไปตกเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลยและด้วยความที่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็น ภาษาสำคัญในการเจรจาติดต่อทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นมันเหมือนใบเบิกทางให้กับคนของเขาเนี่ยออกไปทำงานนอกประเทศได้มากขึ้น และ ทรัพยากรมนุษย์ของเขาตอนนี้นะครับก็คือออกไปทำงานนอกประเทศกันเยอะมาก โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2011 เนี่ยนะครับอีก 2 ปี ก็คือว่าคนที่ออกไปทำงานเนี่ยสามารถ สร้างรายได้กับประเทศมากกว่า 20 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ เพราะมันเป็นอะไรก็น่าสนใจมากจริงๆ
ครับน้องแพนด้าในเรื่องของระบบการศึกษามีอะไรอยากจะเสริมหรือว่าเรื่องอื่นๆที่สนใจที่จากการไปฟิลิปปินส์นะครับก็เดี๋ยวลองให้เล่าให้เราฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็อยากจะขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกแรงงานของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะคือเหมือนประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็นประเทศที่มีการส่งออกแรงงานเรียกได้ว่าสูงพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ตลาดรองรับที่สำคัญของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือสิงคโปร์ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรามามองดูถึงความรู้ความสามารถของชาวฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยอัตราการ รู้หนังสือหรือว่า literacy rate เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะคะแต่ว่า ด้วยตัว human capital ตัวนั้นที่ทุ่มกับการศึกษาเนี่ยมันเหมือนกับนำความรู้ตรงนั้นไปใช้เป็นแรงงานของชาวต่างชาติมากกว่านำมาพัฒนาประเทศค่ะก็เลยเหมือนเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์เพราะว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ brain drain หรือว่าสมองไหลเหมือนกับทางภาครัฐเนี่ยทุ่มเกี่ยวกับการศึกษาแต่ว่าแรงงานเมื่อมีความรู้ความศึกษาก็นำไปใช้นอกประเทศมากกว่ามันนำมาพัฒนาในประเทศเพราะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะต้อง ดูว่าข้างหน้าจะทำยังไงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่คบกล่าวไว้ว่ารายได้หลักของฟิลิปปินส์เลยมาจากการส่งออก แรงงานใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยมันย้อนกลับมา เป็นปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศค่ะก็ อันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจอยู่ค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์นอกจากทางเรื่องของด้านการศึกษาแล้วก็ เหมือนที่พี่ๆเขากล่าวกันมานะคะ ว่าจริงๆแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยได้รับอิทธิพลจาก ชาติตะวันตกมาพอสมควรเลยเนื่องจาก ฟิลิปปินส์เคยเป็นอาณานิคมของสเปนแล้วก็ อเมริการ่วม 400 ปีด้วยกันทำให้เหมือนเวลาเราไปเยือนที่นู่นเรารู้สึกว่า ฟิลิปปินส์มีความเป็นตะวันตกและมีความเป็นลาตินอเมริกาสูงมาก นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้คิดว่า หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะอะไรเมื่อพูดถึงความเป็นฟิลิปปินส์อะไรคือความเป็นฟิลิปปินส์กันแน่ค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่ เขาพยายาม ถกเถียงกันใน conference แล้วก็เลคเชอร์เหมือนกันค่ะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆแล้ว จริงๆฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ใช่ว่า มีความเป็นลาตินอเมริกาหรือตะวันตกเท่านั้น แต่จริงๆเขาก็ยังมีความเป็น Southeast Asia หรือว่าความเป็นตะวันออกเฉียงใต้ของภูมิภาคเหมือนกัน เพราะว่าเขามีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการปลูกข้าวค่ะ เพราะว่าอันนี้เราได้ไปเรียนรู้แล้วก็สัมผัสจากวันที่ได้มีโอกาสไป เยือน museum ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ค่ะก็จริงๆแล้วพูดง่ายๆว่าฟิลิปปินส์ก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งในแง่มุมของชาวตะวันออกแล้วก็ชาวตะวันตกค่ะ ก็เป็นสังคมที่ diverse มากๆค่ะ
ครับผมก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ทั้งสองท่านได้นำเสนอมาแล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือในเรื่องของการส่งออกแรงงานนะครับซึ่งในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยน่าสนใจว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยนะครับเป็นอาจจะกล่าวได้ว่าประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ส่งออกแรงงานที่เป็นแรงงานใช้ทักษะเป็นแรงงานที่จะต้องใช้ skill ใช้ความรู้ออกมาอย่างประเทศอื่นๆเนี่ยค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่น ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่สัมภาษณ์หลายๆนิสิตหลายๆคนนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการไปประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยคำถามหนึ่งที่อาจารย์ผู้สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์นะครับได้ถามก็คือว่า นิสิตเคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยเจอกับคนเวียดนามไหมขอโทษครับคนฟิลิปปินส์ไหมสิ่งหนึ่งที่ เด็กๆจะตอบกันมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเคยเจอครับ30คนเนี่ยเคยเจอหมดเลยถามว่า30คนเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับจะมีอยู่แค่แบบประมาณสัก 10% ได้ที่ตอบว่าฉันมีเพื่อนเป็นชาวฟิลิปปินส์แต่ว่าอีก 90% ที่เหลือนะครับคนฟิลิปปินส์ที่เขาเจอคือครูสอนภาษาอังกฤษ ในโรงเรียนในระดับทั้งประถมและมัธยมนะครับเขาก็นำมาแซวกันว่าเขาได้สำเนียงฟิลิปปินส์มาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือว่า ประเทศฟิลิปปินส์พยายามส่งออกแรงงานที่เป็นแรงงานใช้ทักษะเป็นแรงงานใช้ความรู้ทั้งหลายนะครับก็ลองดูว่าเราบ้านเราเนี่ยมีส่วนไหนที่เราส่งออกและเรามีส่วนไหนที่เราต้องการที่จะนำเข้าแรงงานเข้ามาบ้านเราบ้างนะครับ ต่อมาจากการศึกษานะครับที่เราพูดถึงตัวระบบทีนี้เราลองมาดูถึงตัวคนบ้างนะครับประเทศกัมพูชานะครับได้ยินมาว่าสิ่งที่ทริปนี้ให้ความสนใจมากนะครับคนหลายๆคนในทริปนี้ให้ความสนใจมากคือเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเด็กกัมพูชานะครับเดี๋ยวให้ตูนลองเล่าให้เราฟังสักนิดนึงว่า เด็กของเขาเป็นยังไงนะครับเราทำไมถึงน่าสนใจขนาดนี้
โอเคครับ ก็สำหรับกัมพูชานะครับ มหาวิทยาลัยที่ไปก็อย่างที่ทราบกันดีคือ RUPP นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ก็ขอใช้เป็น reference มาจากนิสิตใน RUPP แล้วกันนะครับ เล่านิดนึงถึง RUPP นะครับ RUPP ก็เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งเขาก็ มี ตัวสาขาวิชาหรือว่าตัวคณะที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะมีความสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เป็นหัวกะทิของประเทศเนี่ยก็จะมากระจุกตัวกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับที่สำคัญคือ RUPP เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในมหาวิทยาลัยในกัมพูชาที่เข้าร่วมกับ ASEAN University Network หรือว่า AUN นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยในอนาคตที่เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างมหาวิทยาลัยในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่บริษัทต่างๆเนี่ยค่อนข้างให้ความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์แล้วก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้าง สุจริตนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้ถามเพื่อนนะครับเพราะว่าบางมหาวิทยาลัยในกัมพูชาเนี่ยบางที่เขามีการทุจริตกันแบบเปิดเผยโดยที่ก็นักเรียนก็สามารถแบบลอกข้อสอบกันได้โดยที่ก็ไม่ผิดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าที่นี่นะเขาจะค่อนข้างเคร่งนิดหนึ่งนะฮะสำหรับไลฟ์สไตล์ของเยาวชนหรือว่านิสิตนักศึกษาในกัมพูชานะครับก็อิงถึงตัวนิสิตใน RUPP เป็นหลักแล้วกันนะครับโอกาสในการเข้าเรียนเนี่ยของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่ได้สามารถเข้าเรียนได้เท่ากันครับเพียงแต่ว่าผู้หญิงอาจจะนิดน้อยลงนิดนึงตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ยเขาก็จะไปแต่งงานซึ่งการแต่งงานของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากการคุมถุงชนนะครับก็ยังมีขนบอะไรที่ยังแข็งแรงเหมือนที่ผมได้พูดไปตอนแรกนะฮะรวมอีกส่วนหนึ่งคือผู้หญิงที่อยู่ห่างไกลอยู่ในชนบท อะไรแบบนี้นะครับพ่อแม่เขาก็จะไม่อนุญาตที่จะให้มา ศึกษาต่อในพนมเปญหรือว่าในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับส่วนอัตราส่วนของผู้หญิงผู้ชายในแต่ละคณะเนี่ยนะครับก็จะไม่เท่ากันนะยกตัวอย่างเช่นรัฐศาสตร์ในกัมพูชาเนี่ยผู้ชายจะเรียนมากกว่าผู้หญิงนะครับในขณะที่คณะบัญชีเนี่ยผู้หญิงก็จะเรียนมากกว่าผู้ชายนะครับสำหรับรัฐบาลมีส่วนช่วยในการ เรื่องของระบบการศึกษาเหมือนที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่าที่เขาเปลี่ยนระบบการศึกษาอะไรแบบนี้ก็มีครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เยอะนะฮะในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีทุนให้ประมาณแค่ 1,000 กว่าทุนเท่านั้นเองทั้งประเทศนะครับรวมถึงว่า ตัวรัฐบาลเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดค่าเทอมซึ่งอาจจะไม่ต้องจ่ายเยอะเหมือนแถบบ้านเราก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเทอมที่เขาต้องเสียก็จะประมาณ400 ดอลลาร์ถึง450 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับสำหรับสาขาที่ได้รับความนิยมเนี่ยส่วนใหญ่นิสิตนักศึกษาในกัมพูชาเนี่ยเขาจะเลือกเรียนบัญชีบริหารแล้วก็แพทย์นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างตรงกับตลาดแรงงานที่อย่างที่ได้บอกไปว่าส่วนใหญ่บริษัทหรือว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยก็เข้ามาทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นธุรกิจปุ๊บมันก็จะต้องอยู่ในสายนี้นะฮะบัญชีเศรษฐศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงว่า กัมพูชาเนี่ยอยู่ในประเทศที่เป็นความร่วมมือระหว่าง CLMV ก็คือกัมพูชาลาว เมียนมาแล้วก็เวียดนามซึ่ง4อันนี้ก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดรับนักลงทุนเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่นิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางบัญชีหรือว่าบริหารอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ จากการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าอาเซียนที่จะเปิดอีก2ปีเนี่ยไม่ค่อยมีผลต่อการเลือกคณะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเลือกตามความชอบของเขาเองนะฮะ สำหรับ การรับประทานอาหารนะครับไลฟ์สไตล์ของเด็กใน RUPP เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทานข้าวเที่ยงกันที่บ้าน ทำไมถึงทานข้าวเที่ยงกันที่บ้าน เพราะ ข้าวเที่ยงที่นอกมหาวิทยาลัยเนี่ยมี ราคาค่อนข้างสูงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถเครื่องอย่างที่ต่างจังหวัดเราเรียกกันนะฮะในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินทางกลับบ้านในช่วงพักเที่ยง แล้วตอนบ่ายเขาก็จะเดินทางไปเรียนอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกว่าเขาด้วยความที่เขาเรียน 2 ปริญญาบัตร 2 ใบในหนึ่งเวลาเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งเช้าเขาก็จะเรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งส่วนครึ่งบ่ายเขาก็จะเรียนอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาเรียนเสร็จในครึ่งเช้าก็จะกลับไปทานข้าวพักเที่ยงใช่ไหมฮะแล้วตอนบ่ายก็ไปเรียนอีกที่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับการเรียนการสอนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่7โมงครึ่งนะครับ7โมงครึ่งนี่คือเริ่มเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องตื่นเช้ามากในแต่ละวันน่าจะสักตี 5ถึง6โมงถึงประมาณ11โมงแล้วก็ภาคบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มประมาณบ่าย2โมงถึง5โมงเย็นนะครับ สำหรับกัมพูชาเนี่ยเขาค่อนข้าง ภูมิใจในเรื่องของภาษาเขาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าตอนไปสัมภาษณ์เขาจะบอกว่าเนี่ยภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยเป็นไม่เป็นที่3รองใครคือเขาบอกว่าที่เขายอมให้ก็คือแค่สิงคโปร์กับฟิลิปปินส์เท่านั้นที่แบบนอกนั้นคือที่เหลือเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าภาษาอังกฤษเขาโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าภาษาดีก็มีโอกาสมากกว่านะครับ สำหรับภาษาที่เรียนเป็นภาษารองจากภาษาอังกฤษนะฮะก็คือภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ฝรั่งเศส แต่น่าแปลกอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมฝรั่งเศสเขาถึงไม่เลือกเรียนเป็นภาษาอันดับต้นๆ เพราะว่าทุกวันนี้ค่านิยมของเด็กกัมพูชาเขาเปลี่ยนไปเขาถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะเคยเป็น ผู้ล่าอาณานิคม แล้วก็ได้เป็นอาณานิคมของกัมพูชานะครับเพียงแต่ว่าหลังๆมาก็จะลดจางลงอย่างที่ได้บอกไปนะครับ ทุกวันนี้ก็จะมีบางอาชีพหรือว่าบางคณะเท่านั้นที่เรียนในภาษาฝรั่งเศส เพื่อใช้ในเรื่องของศัพท์เทคนิค เช่นแพทย์อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าวิศวะที่ทางกัมพูชาเองเนี่ยยังต้องการที่จะพึ่งในเรื่องของวัตถุดิบ หรือว่าเครื่องมือจากฝรั่งเศสอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องแบบครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ ค่อนข้างแตกต่างจากตัวมหาวิทยาลัยในไทยนะครับ เครื่องแบบของประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจะเหมือนกัน ทุกมหาวิทยาลัยในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกเลยว่านี่คือสมมุตินะฮะนี่คือจุฬานี่คือธรรมศาสตร์นี่คือเกษตรมชอะไรเขาจะรู้สึกว่านี่คือนิสิตที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดการดูถูกเหยียดหยาม หรือว่าเกิดความแตกต่างอะไรทั้งนั้นนะครับ การรับปริญญาในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะรับ ส่วนใหญ่จะรับกับตัวอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับ จะมีแค่บางคนบางส่วนนะฮะ เช่นพวกที่ได้เกียรตินิยมระดับ1เหรียญทองนะฮะ2-3 ปีเนี่ยเขาก็กระจุกรวมตัวกันมา แล้วก็จะได้เข้าไปที่ ทำเนียบรัฐสภาอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเป็นนายกเนี่ยก็จะมอบปริญญาบัตรให้นะครับ แล้วก็กิจกรรมครับกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยตัวมหาวิทยาลัยไม่ค่อย support หรือว่าสนับสนุนทางด้านกิจกรรมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีสภานิสิตหรือว่าสภานักศึกษาเหมือนบ้านเรานะครับ สำหรับ ท้ายแล้วนะฮะการวางแผนหลังเรียนจบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ทางด้วยกันเนี่ยอย่างแรกคือก็จะทำงานเด็กกัมพูชาก็จะทำงานประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับทั้งในพนมเปญเองบ้างหรือว่าต่างจังหวัดบ้าง ต่างจังหวัดมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเงินเดือนจะได้ค่อนข้างสูงกว่าคนที่ทำงานในพนมเปญเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ไกลแล้วก็ น่าจะได้ค่าเสียโอกาสที่เขาแบบไม่ได้อยู่ในท่ามกลางความเจริญอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่ 2 คือเรียนต่อ ส่วนใหญ่จุฬาเองธรรมศาสตร์เองไม่ได้เป็น choice ต้นของเด็กกัมพูชานะครับส่วนใหญ่เขาจะเลือกไปเรียนกันที่ทางอเมริกาหรือว่ายุโรปหรือแม้แต่กระทั่งที่ญี่ปุ่นเองเพราะว่า 3 ประเทศหรือว่า 3 ทวีปพวกนี้นะฮะเขามีทุนให้กับประเทศกัมพูชาค่อนข้างเยอะด้วยความที่ประเทศเขาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ <laughs> อย่างที่ 3 คือแต่งงานครับ สุดท้ายคือหลังจากที่ได้ทำงานแล้วเนี่ยผู้หญิงเขาจะมีโอกาสได้ทำงานมากกว่าผู้ชายเพราะว่ารัฐบาลค่อนข้างสนับสนุนนะครับส่วนความสัมพันธ์กับอาเซียนก็มี AUN ที่ได้บอกไป ซึ่งตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะตื่นตัวสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในระดับอาเซียนนะก็จะมีแค่ตัว RUPP ที่ค่อนข้างมี connection กับตัว AUN เนี่ยแหละฮะ
ครับผมก็ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เด็กกัมพูชากำลังพยายามทำก็คือในเรื่องของ การพยายามเรียกได้ว่าการพยายามก้าวผ่านอคตินะครับในหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่เขาเคยโดน colonize จากฝรั่งเศส แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่ เป็นอุปสรรคที่จะมีอคติต่อการเรียนภาษานะครับ อย่างเช่น ในประเทศเวียดนามเช่นเดียวกัน เวียดนามเนี่ยโดน colonize เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน อเมริกา ฝรั่งเศสอะไรก็ตาม แต่ว่าในเวียดนามเองเขาก็พยายามที่จะเรียนภาษาเหล่านี้นะครับ คือเด็กเวียดนามเคยพูดกับผมประโยคหนึ่งที่น่าสนใจว่า คือเขาไม่ลืมแต่เขาไม่จำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าเราข้ามอคติได้เนี่ยนะครับแล้วเราพยายามเปิดใจเรียนรู้ในหลาย ๆ ด้านเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรก็ตามดีขึ้นนะฮะ ทีนี้ จากประเด็นที่เราพูดมาที่แต่ละประเทศก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์มีเรื่องที่เป็นลักษณะเฉพาะของตัวเองนะครับ อยากให้ลองขยายภาพกว้างสักนิดหนึ่งว่า แล้วจากเรื่องที่เราพูดมาเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยมันเขามีการจัดการอะไรก็ตามเขาฟิลิปปินส์เขาเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่บรูไนมี MIB เวียดนามมีลุงโฮนะครับกัมพูชามีเด็กที่มีไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ถ้าเรามองในมิติของอาเซียนบ้างนะครับ สิ่งต่างๆที่เราพูดมานี้เนี่ยมันเอื้อยังไงต่อเขา มันก่อให้เกิดโอกาสยังไงกับเขา หรือว่ามันทำให้เขาเนี่ยยิ่ง drop ลง drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ ลองนำเสนอความคิดเห็นกันสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มจากอินโดนีเซียแล้วกันนะครับ
ถ้าในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับในลักษณะของด้าน โอกาสก่อนละกัน ก็คืออย่างที่ผมได้กล่าวมาโดยตลอดเลยเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าลักษณะของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะมีความ หลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมาก นอกจากความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วเนี่ย อินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะ ขนาดใหญ่มาก ในขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนเกาะมาก ประเทศหนึ่งในอาเซียนด้วยนะครับก็จะมีความหลากหลายทางด้านทรัพยากรทางธรรมชาติเช่นเดียวกัน แต่ว่าผมว่าทั้งสองลักษณะเนี่ยทั้งความหลากหลายทางธรรมชาติ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยสองอย่างจะเป็นจุดแข็งหรือจะเป็นเรียกว่าอาจจะเป็นโอกาสของ ประเทศอินโดนีเซียได้อย่างชัดเจน โอกาสลักษณะแรกก็คือว่าการใช้ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยประเทศอินโดนีเซียสามารถที่จะใช้ทรัพยากรเหล่านี้ในการที่จะพัฒนาประเทศได้ดีพอสมควรเนื่องจากว่าแน่นอนมีความหลากหลายทางทรัพยากรทางธรรมชาติ เขาสามารถที่จะใช้ทรัพยากรได้ในทุกลักษณะนะครับ พื้นที่บางส่วนสามารถเพาะปลูกได้ดี พื้นที่บางส่วนสามารถที่จะ คือมีความอุดมสมบูรณ์เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟและลักษณะประเภทนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าผมเนี่ยได้ไปเมืองยอกยาการ์ตาฉะนั้นแล้วส่วนที่ผมได้สัมผัสก็จะเป็นลักษณะของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่ง อินโดมีชื่อเสียงมากๆนะครับในด้านเกี่ยวกับ วัฒนธรรมฮินดูที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในประเทศ ในหมู่เกาะพื้นที่แถบนี้นะครับ ก็คือหมู่เกาะบาหลีอย่างที่เรารู้จักกันนั่นเอง แต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยอินโดยังมีความหลากหลายในด้านอื่นอีก อย่างเช่น ในหมู่เกาะยิบย่อยอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะฮะมันก็จะมีวัฒนธรรมย่อยของตัวเอง ซึ่งมีความแตกต่างกันอาจจะโดยสิ้นเชิง หรืออาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันบ้าง ในบางพื้นที่นะครับ อย่างเช่นตอนที่ผมได้ไปเนี่ย ในระหว่างมีพิธีเปิดเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงจากหมู่เกาะต่างๆมาให้ชม ซึ่งบางอันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ชื่อเดียวกัน ลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่มีการแสดงที่แตกต่างกันออกไป และมีความแตกต่างจากสมมุติว่า เรามีรามเกียรติ์ใช่ไหมครับเขาเองก็มีลักษณะรามเกียรติ์เช่นเดียวกัน แต่ลักษณะการแสดงเนี่ยมีความแตกต่าง จากวัฒนธรรมไทยอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้น จุดนี้สามารถที่จะเอามาเป็นจุดขายให้กับอินโดนีเซียในการที่จะเป็นประเทศท่องเที่ยวที่เป็นแกนนำสำคัญในอาเซียนได้อีกประเทศหนึ่งนะครับ แล้วก็ แต่ว่าปัญหาของประเทศอินโดนีเซียก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยในลักษณะของการวางรากฐานของ ระบบสาธารณูปโภคเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่น การขนส่งหรือว่าการเดินทางอะไรเงี้ยครับยังไม่มีการวางรากฐานที่ดีมากพอ อย่างเช่น เมืองที่ผมไปที่ยอกจาการ์ตาเนี่ยก็จะไม่มีลักษณะของระบบขนส่งมวลชน อย่างบ้านเราก็จะมี BTS หรือว่า MRT หรือว่าอาจจะเป็นรถเมล์โดยสารด้วยซ้ำแต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยจะไม่ปรากฏลักษณะการจัดการระบบขนส่งเช่นนี้นะฮะก็จะมีลักษณะแค่เป็นรถรับจ้างให้พาไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งลักษณะนี้จะไม่เอื้อต่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ฉะนั้นจุดโอกาสของอินโดนีเซียก็คือการเป็นประเทศที่มีความหลากหลาย และมีความ มั่งคั่งทั้งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ในลักษณะของด้านธรรมชาติแล้วก็ด้านวัฒนธรรมแต่ว่าจุดด้อยที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญแล้วก็คือโครงสร้างการขนส่งพื้นฐานทั้งเรื่อง การขนส่งสินค้าหรือการขนส่งของมวลชนด้วยนะครับ ครับผม
ครับแล้วในทางบรูไนครับ
ก็สำหรับเรื่องสถาบันสุลต่านของเขานะฮะ หาว่ามันเป็น ข้อดีหรือข้อเสียของเขา มันก็ตอบได้สองอย่างนะฮะ แน่นอนว่ามันเป็นข้อที่ทำให้เขาเสียเปรียบอยู่พอสมควรอย่างที่บอกไปแล้วว่า มันเป็นการปิดกั้นการลงทุนของประเทศเขา เพราะว่าพอเราเปิดเสรีอาเซียนเนี่ยการค้าขายมันจะ flow ขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันทำให้การที่สถาบันกษัตริย์เนี่ยยังคอยที่จะ ปิดกั้นไม่ให้การลงทุนมันง่ายขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้บรูไนอาจจะแข่งขันกับเขาไม่ได้ แล้วการที่บรูไนยืนอยู่กับแค่เลี้ยงชีพตัวเองด้วยน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอในอนาคตนะฮะ ทีนี้มันเลยเกิดแนวคิดที่ว่าบรูไนอาจต้องพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยวของเขาไหมเพราะว่าบรูไนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการท่องเที่ยวทางนิเวศวิทยาที่สมบูรณ์แล้วก็มีสถาปัตยกรรมพวกมัสยิดต่างๆที่สวยงามที่พอจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้พอสมควรแต่ทีนี้ก็ต้องปรับปรุงพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าคล้ายๆกับอินโดนีเซียคือระบบขนส่งมวลชนของบรูไนเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับไม่มีBTS ไม่มีรถเมล์รถเมล์มีบ้างแต่ว่าน้อยนะฮะ ผมไปเนี่ยผมเจอรถเมล์ในบรูไนอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองไปอยู่ 7-8 วันนะฮะเพราะว่าคนบรูไนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรถทุกคนนะฮะบ้านหนึ่งหลังบรูไนจะมีรถอยู่ 4 คันพังนี้เพราะว่าสถาบันสุลต่านเขาเนี่ยเลี้ยงดูประชาชนเขาเป็นอย่างดีจนเขาลืมนึกถึงว่าแล้ว เขาจะเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในการมาถึงของอาเซียนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ทีนี้มันก็มีข้อดีอยู่บ้างตรงที่ว่า สุลต่านบรูไนเนี่ยเขาเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาตินะครับเพราะฉะนั้น คำพูดของสุลต่านเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อ ความคิดของคนบรูไนพอสมควรอย่างตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าทางรัฐบาลเขาก็เริ่มตระหนักแล้วว่าทรัพยากรมันกำลังจะหมดไปเขาก็ให้สุลต่านของเขาเนี่ยออกมา กล่าวกับประชาชนว่าโอเค ถึงเวลาที่ประชาชนต้องออกมาจาก comfort zone หรือว่าความสะดวกสบายในชีวิตของคุณแล้วนะออกมาหางานทำออกมาเหมือนกับกระตือรือร้นกับการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างก็อาจจะเป็นสิ่งที่สถาบันสุลต่านช่วยได้บ้างนะครับประมาณนี้ฮะ
ครับแล้วทางเวียดนามครับเป็นยังไง แนวคิดต่างๆของท่านโฮจิมินห์ได้ส่งผลยังไงกับคนเวียดนามซึ่งอาจจะเอื้อให้เกิดประโยชน์หรือว่า ยิ่งทำให้เกิดภัยคุกคามต่อเวียดนามยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับเวียดนามนะคะ อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าคำพูดทุกคำพูดของเขาเนี่ยมีความหมายมากๆเลยคนเวียดนามก็จะจำฝังใจมาตลอดใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่านิยมอะไรต่างๆที่โฮจิมินห์เคยพูดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติว่าถ้าเกิดเปิดอาเซียนแล้วหรือว่ายังไงเนี่ย คนเวียดนามเนี่ยก็ จากที่ขยันกันมากอยู่แล้วนะคะเป็นทุนเดิมเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยคือความขยัน คือทนแดดทนฝนมากๆเลยนะคะ ถ้าเปิดอาเซียนแล้วการส่งออก แรงงานน่าจะ flow ได้ดีขึ้นนะคะจากเวียดนามน่าจะได้ผลดีจากการที่แรงงานเขามีความขยัน แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย เพราะว่า คืออย่างเช่นว่า ทำเช้าเลิกค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สู้แล้วก็ได้ค่าแรงก็เอาเท่าไหร่ก็เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงนี้ ถ้าส่งออกไปเนี่ยเวียดนามน่าจะได้เป็นผลดีจากเรื่องความขยันนะคะแล้วก็ค่าแรงส่งออกแรงงานเนี่ยเยอะแล้วก็ น่าจะขยันมากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดอาเซียนแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเวียดนามมีความตื่นตัวอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องอาเซียนบ้างไม่ใช่เรื่องอาเซียนบ้างแต่ถ้าเปิดแล้วแล้วทุกคนมีความตื่นตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลผลักดันให้เขาเนี่ยมีความขยันมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวียดนามเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศที่มาจากเรื่องของแรงงานโดยตรงนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวียดนามยังมีเมืองท่าสำคัญใช่ไหมคะคือดานัง ที่เขาตอนนี้ที่